เรื่องแฟลชเรื่องนี้นะฮะ เราจะมาคุยเรื่องของการถ่ายแบบใช้ speed shutter เร็วๆ แล้วก็ยิงแฟลชซึ่งคุณอาจจะเคยได้ยินว่ามันคือ High Speed Sync ทีนี้ High Speed Sync เนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมทำให้ดู แล้วมันก็จะไปสู่ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ แล้วถ้าไม่อยากใช้ High Speed Sync อ่ะจะมีวิธีทำยังไงบ้าง เดี๋ยวผมทำให้ดู แล้วมาดูกันว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงทำไมเราถึงอยากจะถ่ายให้ได้แบบ speed shutter เร็วๆใช่ทำไมเราถึงอยากใช้
ภาพจะออกมาเป็นยังไงใช่ไหมคะ
speed shutter เร็วๆ เป็นเพราะอย่างนี้ครับ ถ้าคุณดูที่หน้าจอของกล้องผมเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าตอนนี้ผมใช้โหมด M ISO 100 นะครับ ISO 100 เรียบร้อยแล้ว ผมอยากได้ f 1.4 เพื่อจะละลายหลัง ผมก็เลือก f 1.4 ไปเลย และภาพมันวาร์ปหนักมาก ผมก็เลยปรับ speed shutter ขึ้น ซึ่ง speed shutter ที่เร็วที่สุดเท่าที่จะใช้กับแฟลชได้ มันอยู่ที่1ต่อ250 ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นว่า1ต่อ250 เนี่ย ตัวมุกวาร์ปมาก
หายไปเลย
แสงหายหน้าหายไม่เหลือสีผิวไม่อะไรเลย ต้องใช้ speed shutter ที่เร็วกว่านี้ แต่ถามว่าใช้ speed shutter เร็วกว่านี้ได้ไหมก็ไม่ได้ เหตุผลที่ไม่ได้เป็นเพราะว่าแฟลชมีข้อจำกัดว่ามันจะยิงได้ที่ speed shutter 1ต่อ250 เท่านั้น ถ้าคุณจะเร็วกว่านี้คุณต้องปรับระบบแฟลชให้เป็น High Speed Sync นี่คือเหตุผลครับว่าทำไมคุณจึงอยากจะได้ speed shutter ที่เร็ว เพราะว่าถ้ามันอั้นอยู่ที่1ต่อ250 คุณถ่ายภาพมามันหายไปหมดมันวาร์ปคุณก็เลยต้องใช้ speed shutter ที่เร็ว และ speed shutter ที่เร็วแฟลชดันไม่ support ในโหมดธรรมดา เลยต้องมีโหมด High Speed Sync มาช่วย support เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าเราจะปรับโหมด High Speed Sync ยังไง กดไปที่เมนู แล้วก็เลือกไปที่ Exposure slash Color เลือกไปที่เบอร์ 4 Flash แล้วก็เลือกไปที่ External Flash Set แล้วก็ External Flash Flying Set เปลี่ยนจาก HSS High Speed Sync Off ตัวนี้นะฮะ กดเข้ามาแล้วเลือก On แค่นี้ครับ เราก็จะปลดล็อก Speed Shutter ได้ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะให้มันนี่เร็วเท่านี้นะครับ สังเกตเลยว่าผมจะเก็บฉากหลังไม่ให้วาร์ปละเป็นแบบนี้เลือกโฟกัสเรียบร้อยนะฮะ แล้วผมก็ยิงแฟลชแบบ TTL นี่แหละ แต่ High Speed Sync มันก็จะได้หน้าใส ๆ ประมาณนี้ จากคลิปที่แล้วอ่ะก็คือผมอ่ะอยากจะให้วัดแสงฉากหลังให้พอดีก่อน ในกรณีนี้ผมใช้ speed shutter 1ต่อพันไปเลยให้แสงพอดี แล้วผมจะ fill แฟลชเข้าไป สมมติเป็นกรณีแบบนี้ยิง ผมก็ fill แฟลชเป็นแบบ High Speed Sync เรียบร้อยแล้ว ภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ฮะมก
โอ้โฮ
คือฉากหลังไม่วาร์ปเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้เราต้องมาคุยกันว่าทำไมผมถึงพูดว่า High Speed Sync มันมีทั้งดี แล้วมันก็มีข้อเสียมาด้วย
อ๋อ
ข้อดีอ่ะคือมันใช้ speed shutter ได้เร็วถูกไหมฮะอันนี้ข้อดี แต่ข้อเสียก็คือแฟลชจะยิงเบาลงและใช้พลังงานมากขึ้น
อืม ฮะ
จริงฮะเพราะอะไรมันถึงเป็นอย่างนั้นฮะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าถ้าเราใช้ speed shutter 1ต่อ250 ม่านชัตเตอร์มันมีอยู่ 2 ม่าน คือม่านบนกับม่านล่าง เวลาที่มันปิดลงมาเนี่ยมันสับม่านล่างลงแล้วมันก็สับม่านบนลงปุ๊บ อันนี้คือใน 250 มันสับได้เร็วประมาณนั้น
อ๋อ
แต่เมื่อไหร่คุณทำ speed shutter เร็วกว่า 250 ม่านชัตเตอร์มันจะไม่ได้อยู่ในสภาพนั้น มันจะกลายเป็นว่าในขณะที่ม่านชัตเตอร์ล่างเนี่ยมันลงมาเนี่ยไอ้ม่านชัตเตอร์บนเนี่ยก็จะลงตามลงมาด้วย
อ๋
แล้วยิ่งใช้ speed shutter เร็วเท่าไหร่ไอ้ม่านชัตเตอร์เนี่ยระหว่างบนกับล่างจนเหลือเป็นเส้นแบบนี้มันก็จะยิ่งแคบลงเท่านั้น แทนที่ม่าน 1 ลงมาเสร็จม่าน 2 ค่อยสับลง พอ speed shutter เร็วกว่า 250 สมมติใช้ 1 ต่อพันเลย ม่านแรกลงมายังไม่ทันจะลงไปถึงไหน ม่าน 2ตามมาแล้วแล้วมันจะเหมือนเอาเส้นมาแบบนี้เนี่ยนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะเส้นแบบนี้นะฮะม่านหนึ่งเป็นนิ้วโป้งของนะปุ๊บลงมาม่าน
ตามมาแล้ว
2 ไม่รอลงมาด้วยเลย แล้วมันจะเป็นเส้นแบบนี้ปุ๊บลงมาถ้าคุณยิงแฟลชแค่1โพมันก็จะเป็นแค่เส้นเดียวที่เห็นเป็นเส้นแฟลชเพราะม่านชัตเตอร์มันลงพื้บมาแบบนี้
อืม อ๋อ
แล้วสมมุติว่าทันทีมันลงมาตรงนี้แฟลชยิงโพะเข้าไป มันก็จะอยู่แค่ตรงตาพี่ ส่วนอื่นก็จะดำ นั่นคือปัญหาฮะ
อา
เพราะว่าแสงแฟลชไม่ได้เป็นแบบนั้น High Speed Sync ก็คือแฟลชก็จะยิงมาตามจังหวะที่มันควรจะเป็น สมมติลงมางี้ยิงโพะแรก ลงมานี้ยิงโพะ2ลงมางี้ยิงโพะ3ลงมางี้ยิงโพะ4ลงมางี้ยิงโพะ 5ตามม่านมันก็จะเหมือนกับปั๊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 บแต่ว่าตาเรามองไม่ทันไงไอการทำแบบนั้นอ่ะมันทำให้แสงสว่างทั่วถึงก็จริง
อ๋อคือตามม่าน
แต่มันก็กินกำลังแฟลชกินไฟด้วย
กินป่ะ
หลายคนก็เลยบอกว่าทำไงจะไม่ใช้ High Speed Sync ได้ไหมคำตอบมันก็คล้ายๆกับวิธีการถ่ายวิดีโอนะฮะคุณก็ไม่ต้องเร่ง Speed Shutter เกิน 250 สิ แต่คุณก็ยังคงอยากได้ f กว้างคือ f 1.4 เหมือนเดิมถูกไหมเอาแล้วทำไงอะ ISO 100 f 1.4 Speed Shutter 1ต่อ250 สภาพมันก็เป็นอย่างเงี้ยฮะเนี่ยครับหน้าหายไปเลยครับ
สว่าง <chuckles>
มันสว่างมันใช้ไม่ได้ ทำไงจะให้อยู่ในสภาพนี้ได้ โดยไม่เปลี่ยนแปลงค่าอะไรเลย เพื่อไม่ให้แฟลชเข้าสู่โหมด High Speed Sync วิธีการนะฮะ คุณใช้สิ่งนี้ฮะ Variable ND Filter อย่างของผมเนี่ยผมใช้ H&Y Leveling เป็น Variable ND Filter เหมือนกับใส่แว่นดำลดแสงให้มันสว่างน้อยลง
อา
คุณมุกคุณเปิดให้ผมหน่อยครับ
ได้ค่ะ
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ถูกต้องครับ ขอบพระคุณครับเนี่ยอันนี้โยนเข้าไปเลยครับครับ
<chuckles>
คุณมุกครับ ผมไม่มีมือครับ
ค่ะ
คุณต้องบิด นั่นแหละ นั่นแหละคุณมุกดีมาก
อา ค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจกันบิด ประมาณนั่นแหละ อันนี้เอาใส่เข้าไปในนั้นที่ เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ติด Variable ND Filter H and Y เข้าไปเรียบร้อยแล้ว และสิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือ หมุน H and Y ครับ คุณสังเกตนะฮะว่าค่า Speed Shutter ผมเท่าเดิม ค่า F เท่าเดิม ค่า ISO เท่าเดิม เพียงแต่ว่าตอนนี้หน้ามุกไม่วาร์ปแล้ว และอยากให้มันมืดลงเนี่ย ผมก็แค่บิดเพิ่มมากขึ้นเห็นไหม ให้มันเป็นแบบนี้ สมมติว่าผมอยากได้ฉากหลังแบบนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะ fill แสงเข้าหน้ามุก และแน่นอนครับ ผมไม่ลืมที่จะไปเปลี่ยนโหมดของแฟลชนะครับ จากเดิมเนี่ยที่มันเป็น High Speed Sync ผม off High Speed Sync ไปเลย เป็นโหมดธรรมดาโหมดปกติ แล้วผมก็ยิงแฟลชประมาณนี้ครับ นี่คือภาพที่ได้
สดใสเหมือนกัน
ใช่ ประเด็นก็คือผมไม่ได้ยิงแฟลชเป็น High Speed Sync แล้ว ผมใช้ Speed Shutter ที่1ต่อ210 ได้เหมือนเดิม F ได้ 1.4 อย่างที่อยากได้ ISO ก็101เพราะงั้นนี่คือวิธีฮะ คือการใช้ Variable ND Filter เข้ามาช่วยในการลดแสงลงครับ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วเคสง่ายๆ เรามาเคสยากๆกันดู จะไม่ใช้
เอ็ด
High Speed Sync แต่ใช้ solution นี้ นั่นคือการย้อนแสงแต่ถ่ายให้เห็นท้องฟ้า ดูซิว่ามันจะช่วยได้แค่ไหน แฟลชเหมือนเดิมนะครับ ก็คือยิงแบบไม่ High Speed Sync ในกรณีนี้นะฮะ อย่างสภาพที่เราเห็นนะครับ จัดว่าโหดร้ายมากครับ ผมบิดเลยครับ ผมบิดจนเห็นก้อนเมฆ แล้วผมก็ยิงขึ้นไปเพื่อให้เห็นก้อนเมฆหนึ่งสอง ลืมเปิดแฟลชครับ ผมเปิดแฟลชเรียบร้อยครับพร้อมนะครับมุก1 2อันนี้ครับคือเรายังเก็บท้องฟ้าและเมฆได้ speed shutter ก็ไม่เร็วเกินกว่า1:250แฟลชไม่ต้องยิง high speed sync ได้ภาพประมาณนี้แต่ถ้าเกิดตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้เปิดแฟลชเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้หน้าก็จะมืดนิดนึง
มืดๆหน่อย
แต่พอผม fill แฟลชเข้าไปหน้าใสเลยเดี๋ยวขออีกหลายๆช็อตตรงนี้หน่อย
นางแบบถูกใจสิ่งนี้ค่ะ
นางแบบถูกใจสิ่งนี้คือเก็บท้องฟ้าได้ด้วยขอเป็นแนวตั้งแล้วกันนะนี่เก็บท้องฟ้า ปั๊บ โอเคมาดูกันนี่ครับหน้ามันก็จะใสๆประมาณนี้ครับมุก
โอ้โห
ในขณะที่ท้องฟ้าก็ยังเก็บได้อยู่เห็นไหม นี่คือความประเสริฐสีของมัน
ความโปรจริงๆเลยค่ะ
ตามนั้นเลยครับนี่แหละการใช้แฟลชมันง่ายอย่างนี้นี่เองถ้าใครอยากติดตามมุกสามารถจะติดตามได้ที่ไหนบ้าง
เพจ Facebook มุกพิชชาค่ะ แล้วก็ส่วน IG ก็แพนด้ามุกุนะคะ
เจอใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ